ต่อกันที่ราศีกุมนะคะ ในส่วนของการงานของชาวราศีกุมค่ะ อาจจะต้องหนักใจนิดนึงในช่วงเนี้ยจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้านะคะ ที่ไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำเนาะ จะทำให้งานเนี่ยลงมาโหลดอยู่ที่เราหรือเราอาจจะต้องทำงานแทนเขานะคะ แต่ก็ยังมีโชคดีนะคะ ที่มีเพื่อนร่วมงานอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยให้ความช่วยเหลือเราไม่ว่าเราจะเกิดเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตามนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะการเงินชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับของชิ้นใหญ่ๆนะคะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบค่ะสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ และต้องระวังนะคะว่าจะใช้เงินเกินตัวตัวเองมากจนเกินไป อันนี้ต้องวางแผนและคำนวณให้ดีค่ะ ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดก็มีความแอบเหงาอยู่ลึกๆ มีความดราม่ากับเรื่องที่ผ่านๆมาอยู่นะคะ แต่ก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็จะขยับสถานะจากคนโสดเป็นคนมีแฟนแล้วนะคะ ต้องบอกว่าไม่เกิน สองถึงสี่ เดือนนี้ค่ะ รับรองว่าได้เจอแน่นอนค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ช่วงเนี้ยต้องใช้เหตุผลนำในความสัมพันธ์มากๆเลยค่ะ พยายามลดการใช้อารมณ์เนาะ และยังมีเกณฑ์ด้วยว่าในช่วงเนี้ยในความในระหว่างที่ความสัมพันธ์อาจจะติดขัดบ้างเล็กน้อยอะจะมีตัวแทรกเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เรามีปัญหาเพิ่มเข้าไปอีก แต่ก็ถ้าเราจับมือกันแน่นมากพอนะคะ รับรองว่าไม่มีตัวแทรกตัวไหนนะคะ เข้ามาทำอะไรเราได้เลยค่ะ จับมือกันให้แน่นแล้วความสัมพันธ์ก็จะข้ามผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ระบบหมุนเวียนเลือดอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีอาการหน้ามืดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะปวดท้องประจำเดือนมากกว่าปกติค่ะ